สวัสดีทุกท่านครับที่รับชมคลิปนะครับ วันนี้นะครับทางบริษัท foxsur นะครับก็มีสินค้านะครับ มานะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับที่ออกมาแทนรุ่น 12 1224 12D คือรุ่นนี้ครับ นะฮะ คือเขาเอาตัวนี้นะครับ มาแทน ตัวนี้ อันนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดละนะครับ เดี๋ยวให้เปรียบเทียบเลย ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นFBT ไม่ใช่ดิ FPT นะครับ FPT 200 นะครับ FPT 200 อันตัวนี้จะเป็น FPT 100 นะครับ 200 ก็คือชาร์จสูงสุด 20 แอมป์นะครับ สเปครองรับ 300 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ที่นำมาชาร์จนะครับ ตัวนี้ตัว 200 นะครับ ตัว 100 แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณ 200 แอมป์นะครับผม 6 ถึง 200 แอมป์นะครับ สีเหลืองก็จะเป็นตัว สติกเกอร์ก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะครับ อันนี้ repair ชาร์จได้นะครับ เดี๋ยวผมทดลองกับ แบตเตอรี่รถยนต์เลยนะครับ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกอ๋อเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีปิดเปิด ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยกขึ้นนะครับ แบบพกพาได้นะครับ แบบตั้ง แล้วก็ข้างล่างนะครับ ก็จะมีขาตัวนี้มาให้ แข็งแรงดีนะครับผม บางท่านก็ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคนะครับผม เดี๋ยวให้ดูสเปคก่อน นี่ครับ สเปคนะครับอยู่ที่300 แอมป์นะครับบอกไว้นี่ฮะ6ถึง6 แอมป์6แอมป์ถึง300 แอมป์นะครับ24 โวลต์ก็150 แอมป์นะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับผม ส่วนสเปคสีเหลืองรุ่น 200 นะครับ ผมไม่ได้เตรียมสคริปต์มาอาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับ รีวิวแบบบ้านๆนี่แหละ APT 100 นะครับ สเปคนะครับ200 แอมป์นะครับ สูงสุด 200 แอมป์นะครับผม ส่วน 24 โวลต์สูงสุดที่ 100 แอมป์ นะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนนะครับผม ก็เสียบไฟบ้านทุกอันเลยนะครับ หน้าจอจะมืดนะครับ แบบมืด แล้วก็เป็นแบบกด เสียบ ครั้งแรกจะร้องนะครับ จะกระพริบแบบนี้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ สีเหลืองก็เสียบเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์แบบกดนะครับ ไม่ได้แบบสัมผัส เป็นวนนะครับ แบบวน เครื่อง standby จะขึ้นคำว่า off แล้วก็แบตเตอรี่ก็เตรียม standby ตัวนี้โหมด car โหมดรถยนต์ทั่วไปครับ AGM ตัวนี้ AGM ฟอสเฟตอยู่โหมดเดียวกันนะครับเขาปรับมาโหมดเดียวกัน แล้วก็มอเตอร์ไซค์ต่างหาก แล้วก็โหมด repair นะครับ ผมลองตัวนี้ก่อนนะครับ เสียบไฟบ้าน ปรับโหมดรถยนต์ ขั้ว แดงบวก ดำลบครับ พอหนีบปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น ขึ้นคำว่า full แสดงว่าแบต เสื่อม แบตเสื่อมแล้วครับ มันไม่ชาร์จ พัดลมตรงนี้ไม่ทำงานนะครับ วิธีแก้ยังไง ปรับมาโหมด repair เลยแล้วกัน ทำงานแล้วครับ พัดลมก็จะทำงานนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ ตัวนี้เป็นโหมด repair นะครับ นี่ฮะ จะเป็นที่ 12 โวลต์ PUL repair กระพริบแบตเตอรี่ขึ้นลง repair อยู่ประมาณไม่เกิน 18 ชั่วโมงนะครับ ขนาด repair เราสามารถปรับโหมดได้ ไม่ล็อกโหมดแล้วนะครับ แต่ก่อนล็อกโหมด นะครับ ถ้าเราถอดแบตเตอรี่ออก ไม่ใช่ดิ ถ้าเราถอดสายปลั๊กออก มาดูข้างหน้าครับ จะขึ้นอะไรไหม จะขึ้นเป็น บอกโวลต์ได้เหมือนเดิมครับบอกองศาของเครื่อง บอกว่า11 11 โวลต์ 11 โวลต์ 25 C 10.9 โวลต์ ประมาณนี้ครับมันจะสวิงอยู่ประมาณนี้ฮะ11 โวลต์ 10.9 ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือเราสามารถ วัดที่แบตเตอรี่เราได้นะครับ โอเค คราวนี้มาลองรุ่น200 รุ่น 200 นะครับ แดงบวก ตามด้วยดำลบ นะครับการชาร์จนะครับเป็น7 stage 7 ระดับ 7 ขั้นตอนนะครับผม นี่ทำได้แล้ว โอเค โหมดตัวนี้นะครับ ไม่ได้ล็อกเหมือนกัน คุณจะ repair ตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ เหตุผลที่ไม่ล็อกโหมดนะครับเหมือนเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู เพราะว่ามันเป็นระบบสัมผัสแล้วบังเอิญ เราสัมผัสมันบ่อย มันก็เลยทำออกมาเพื่อล็อกโหมดไม่ให้แบบ เราเอามือไปสัมผัส แล้วเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นไม่ตั้งใจแต่เนี่ยเราสัมผัสเราไม่ได้กดไม่เปลี่ยนโหมดนะครับเห็นไหมฮะ มันก็เลยไม่ได้ใส่โหมดล็อกตรงนี้มาให้ล็อกโหมดมาให้ แต่ชาร์จก็ชาร์จได้เลย อยาก repair ก็ repair ได้เลยนะครับ การใช้งานนะครับ ชอบตรงที่ ถามว่าตรงนี้แข็งไหม เหยียบไม่แตกนะครับ ขึ้นเหยียบไม่แตก อันนี้รู้สึกว่าจะบางตรงนี้หนาครับพลาสติกเขาทำออกมาหนาดีมากเลยตัวนี้นะครับเนี่ย สีดำๆตรงนี้ครับ ทั้งสองรุ่นเลยนะครับขนาดเท่ากันแต่น้ำหนักตัวนี้จะหนักกว่า อันนี้จะเบากว่าอ่ะเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูเลย สักครู่สักครู่ โอเค ชั่งน้ำหนักมาแล้วนะครับ ให้ดูกันชัดเจนนะครับ มาดูรุ่นนี้ก่อนนะครับรุ่นที่ยอดนิยมขาย รุ่น 122412D มาดูครับ ตัวนี้หนักอยู่ที่ 6 ขีด 6 590 กรัม มาดูรุ่น 100 นะครับ FPT 100 น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ FPT100 หลักอยู่ที่696 7ขีดนะครับ7ขีด607ขีด ไม่โฟกัส โอเค มาดูรุ่น200ครับ รุ่นนี้นะครับ โอ้ อยู่ที่9ขีดครับเก็บ1กิโลนะครับรุ่นนี้จะหนักสักนึงเพราะว่า20แอมป์อันนี้10แอมป์นะครับการชาร์จ ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับหรือว่ามีข้อสงสัย นะครับก็สามารถสอบถามผม ที่เบอร์โทรที่เพจ ได้นะครับผม ทีนี้เรามีประกันให้1ปีนะครับ แข็งแกร่งทนทาน ท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ